อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับไม่ต้องสอนอะไรเพิ่มแล้วนะครับรูดี้กาเซียกุนซือของอานาเซอร์ก็บอกว่าแข้งแบบโรนัลโดเนี่ย คุมง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องสอนอะไรเขาเพิ่มแล้วแหละมาฟังกันหน่อยนะครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อครับเพื่อเปิดตัวลูกทีมคนใหม่อย่างโรนัลโดครับกาเซียนะได้พูดถึงโรนัลโดเขาบอกว่าเออปกติแล้วนะหลังจบเกมผมเจอนักข่าวประมาณสามหรือสี่คนต่อไปนี้ได้โปรดขอให้ทุกคนมาที่นี่หลังจบเกมทุกนัดนะเพื่อถามถึงประตูที่โรนัลโดยิงได้แล้วกันจะบอกว่าทั้งตัวผมแล้วก็อานาเซอร์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้ให้การต้อนรับโรนัลโดเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลแล้วกันและทุกคนรู้ดีว่าเขาคือนักเตะต้นแบบ เป้าหมายของผมสำหรับโรนัลโดคือการทำให้เขามีความสุขกับฟุตบอลแค่นั้นเองเพื่อคว้าชัยชนะร่วมกับทีมจากสิ่งที่ผมเคยเห็นมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่แบบโรนัลโดคือผู้เล่นที่จัดการง่ายที่สุดเพราะไม่มีอะไรที่ผมต้องสอนเขาเพิ่มอีกแล้วคือไม่ต้องคุมอะไรมากนะ ผมกับโรนัลโดจะได้มีเวลาพูดคุยกันอีกแน่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้มาอยู่ที่นี่ต่อจากนี้เราต้องฝึกซ้อมเพื่อคว้าชัยชนะโอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของรูดี้กาเซียกุนซือของอานาเซอร์ที่มีต่อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับบอกว่าโรนัลโดคือนักเตะต้นแบบแล้วก็เป็นนักเตะที่จัดการง่ายที่สุดนะครับอันนี้ก็คือวลีเด็ดเลย เราต้องบอกว่าวันพฤหัสบดีนี้ครับอานาเซอร์จ่าฝูงของลีกซาอุเนี่ยเตรียมเปิดบ้านรับมืออันตาอีนะและทางพี่โดเองก็มีโอกาสประเดิมสนามเลยนะครับก็ต้องมาตามดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของรูดี้กาเซียคอมเมนต์เข้ามาให้ผมต้าเลยครับจัดมาเลยครับวัยรุ่น